มันมีบางครั้งที่เราเจอใครสักคนแล้วเรารู้สึกชอบเขาโดยที่ไม่รู้เหตุผล มันมีบางครั้งที่เราเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่คนเพิ่งทะเลาะกัน หรือว่าคนที่เต็มไปด้วยความโกรธความเกลียดกัน เราเข้าไปในห้องนั้นเราก็รู้สึกได้ถึงพลังงานของความอึดอัด กลับมาแล้วนะคะ กลับมาที่เก่าเวลาเดิม ก็คือทุกหกโมงครึ่งนะคะ หกโมงครึ่ง จันทร์อังคารพฤหัส จะเจอคลิปพี่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ วันนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ สิ่งหนึ่งที่พี่ค้นพบแล้วก็หลังจากที่พี่ทำสมาธินะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้เอามาแบ่งปัน มันน่าจะเป็นเป็นประโยชน์กับผู้คนและสังคมมากๆเลย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราสามารถเปลี่ยนพลังงานในสังคมทั้งหมดได้ มันคือพลังงานความรัก ความเมตตา ความกรุณา และความโชคดี ซึ่งก้อนรวมทั้งหมดเนี้ยพี่มองว่าถ้าทุกคนมีพลังงานเหล่านี้เราลองนึกภาพนะว่าถ้าเราส่งกระแสเหล่านี้ออกไปให้กับโลกของเราอะ โลกของเรามันจะแวดมันจะเต็มไปด้วยพลังงานแบบไหน เออ พี่ดูหนังเรื่องนึงแล้วพี่ชอบมากเลยก็คือหนังเรื่อง The Road เป็นหนังที่น่าจะนานมาแล้วนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ภัยพิบัติของโลกนี่แหละที่ เขาไม่ได้กล่าวถึงว่าเกิดภัยพิบัติอะไร แต่มันเกิดขึ้นเหมือน แล้วทำให้คนทั้งโลกน้อยลง ผู้คนฆ่าฆ่าผู้คนทำร้ายกันเอง ผู้คนคนเริ่มหันมากินคนเป็นอาหาร หรือว่ามีการเข่นฆ่ากันเกิดขึ้น แล้วมีครอบครัวหนึ่งที่ อยู่ดีๆเมียก็ทนไม่ไหว เพราะว่าอาหารเริ่มหมดเมียก็หายออกไปหาอาหาร แล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิต และหลังจากนั้นก็จะเป็นพ่อของเขาเนี่ย ก็เลี้ยงลูกเล็กนะคะ เลี้ยงลูกเล็กที่เพิ่งเกิดมาหลังจากที่เกิดภัยพิบัติ เขาก็ไม่รู้ว่าโลกก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง พ่อก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูก ทำให้ลูกปลอดภัย แต่ว่า วันหนึ่งเนี่ยพ่อเกิดโดนทำร้าย แล้วก็พ่อรู้ว่าชีวิตพ่อจะไม่ไม่รอดแล้ว พ่อก็เลยบอกลูกว่าให้ไปหาคนที่มีแสงสว่าง แสงสว่างในหัวใจ อย่าเชื่อใจใคร จงเชื่อความรู้สึกของตัวเองเมื่อเห็นแสงสว่างของคนคนนั้นแสงสว่างในที่นี้ที่พ่อพูดถึงอ่ะคือ พลังงานความรักและความเมตตา สิ่งนั้นนะมันมันเคยเราเคยสังเกตไหมว่าเอ่อ ถ้า มันมีบางครั้งที่เราเจอใครสักคนแล้วเรารู้สึกชอบเขาโดยที่ไม่รู้เหตุผล มันมีบางครั้งที่เราเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่คนเพิ่งทะเลาะกัน หรือว่าคนที่เต็มไปด้วยความโกรธความเกลียดกัน เราเข้าไปในห้องนั้นเราก็รู้สึกได้ถึงพลังงานของความอึดอัด มันมีครั้งหนึ่งที่พี่กลับบ้านนะ แล้วพอไปถึงบ้านนะ เดินเข้าไปในบ้านที่พ่อนั่งอยู่อีกทางแม่นั่งอยู่อีกทาง ทั้งทั้งสองคนแทบจะไม่พูดอะไรเลย ทุกคนทักทายเราเป็นปกติ แต่เรารู้สึกได้ถึงพลังงานความอึดอัด หนังเรื่อง The Road อะไปดูกันได้เลยนะคะ จำประโยคสุดท้ายตอนที่เด็กตอนที่พ่อของเด็กเสียแล้วอะ เด็กเขาก็ไปเจอครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนั้นก็เลยพูดว่า เราเดินตามเธอกับเธอกับพ่อมาตลอด ตอนนี้พ่อไปไหนแล้วล่ะ เด็กก็ไม่ตอบอะไรเงี้ย ครอบครัวนั้นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร มากับเราก็ได้ เธอมากับเราก็ได้ เธอจะปลอดภัยอะไรเงี้ย เด็กก็เลยถามกลับไปว่า คุณเป็นคนที่มีแสงสว่างในหัวใจหรือเปล่า ด้วยความใส่ซื่อของเด็กเนาะ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่า ถ้าโลกของเราที่มันเต็มไปด้วยแสงสว่างในหัวใจ หรือว่าความรักความเมตตาเนี่ย มันจะทำให้โลกเรามันน่าอยู่มากเลยนะ มันจะทำให้ผู้คนมีเมตตาต่อกันและกัน มันจะทำให้ผู้คนรัก แล้วก็ไม่ทำร้ายกันและกัน ประโยคนึงที่พี่อ่านและเตือนสติพี่ได้ก็คือ ไม่มีใคร ไม่มีใครมีค่าพอสำหรับการเกลียดชัง ไม่มีใครมีค่าพอสำหรับการเกลียดชัง เพราะ การเกลียดชังเหมือนกับการสุมไฟ การสุมไฟเผาตัวเอง เผาใจตัวเอง การที่ใครสักคนจะทำให้เราเกลียดชังได้อะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับว่าทำไมเหตุ เหตุและผลอะไรที่เขาจะมีค่าถึง ค่ามากพอที่ทำ จะทำให้เรามาแผดเผาตัวเองเนี่ยออกมา อันนี้ก็เป็นแม็กคำพูดของแม่ชีสันสนี พอหลังจากนั้นอะเราก็จะฝึกพลังเมตตาตลอดเวลา ทีนี้พลังแห่งความรักและความเมตตาและความโชคดีถ้าเราฝึกแล้วมันจะได้อะไร มันจะเกิดขึ้นอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา สิ่งที่พี่อยากจะเล่าก็คือว่า เอ่อ เหมือนที่บอกอะ พลังงานเดียวกันดึงดูดสิ่งเดียวกัน ถ้ายิ่งเธอเป็นคนมีเมตตากับโลกมากเท่าไหร่ เธอจะได้รับความเมตตามากเท่านั้น ยิ่งเธอมีความรักกับโลกมากเท่าไหร่ เธอจะได้รับความรักและความเมตตาจากโลกเท่านั้น ยิ่งถ้าเธอเป็นคนโชคดีของผู้คนที่เข้ามาเจอเธอ เธอจะได้รับความโชคดีเท่านั้น มันคือพลังงานที่ส่งกลับมา ทีนี้การที่เราจะรักษาพลังเมตตายังไงล่ะ รักษาพลังเมตตายังไง ถ้าเกิดว่าทุกวันนี้ฉันไม่ได้มีพลังเมตตา ลองคิดถึงว่า ใจเขาใจเรา ใจเขาใจเรา เขา เอ่อ การที่เราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เขาจะรู้สึกยังไง อย่างที่บอกแหละว่าพลังงานเดียวกันอ่ะ มันดึงดูดพลังงานเดียวกันใช่ไหม ถ้าเธอเป็นคนเป็นความโชคดีอ่ะ มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่พี่เคยเล่าว่า ถ้าอยากเป็นคนโชคดีก็เป็น ความโชคดีให้ผู้คนก่อน เป็นความโชคดีผู้คนยังไง ก็คือว่า ลองคิดดูซิว่าการที่ใครมาเจอเราเขาจะโชคดียังไง ใช้คำนี้เลย ลองคิดดูซิว่าการที่ใครคนหนึ่งมาเจอเรา เขาจะโชคดียังไง เป็นก้อนความรักให้ได้ก่อน เป็นก้อนความรักก็คือจงรักและเมตตาต่อผู้คน มันอาจจะฝืนแหละแรกๆอ่ะ มันอาจจะไม่เป็นตัวเราหรอก แต่เชื่อไหมว่าพอเราฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ เราใจเรามันจะอ่อนโยนลงเอง และจงทำสิ่งนั้นด้วยความรู้สึกไม่คาดหวัง อย่าเป็นคนที่ ฉันอุตส่าห์ช่วยเขาแล้ว เอ่อ เวลาที่เขาต้องการเราเราอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่ทำไม เอ่อ ถึงทำตัวไม่ดีกับเรา จงเป็นผู้ให้โดยไม่คาดหวังก่อน เราอาจจะไม่ได้รับอะไรจากคนคนนั้นที่เราดีด้วยหรอก หรือว่าเราอาจจะไม่ได้รับอะไรจากคนคนที่เราเมตตาหรือกรุณากับเขาหรอก แต่เราจะได้รับความเมตตาและกรุณาจากผู้คนหรือจากสิ่งรอบตัว เราจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา พี่ยกตัวอย่างสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกได้ตลอดเวลาก็คือว่า หลังจากที่เราฝึกในเรื่องของเมตตา ฝึกในเรื่องของความโชคดี เป็นก้อนความโชคดี ฝึกเป็นมอบความรักให้กับผู้อื่น สิ่งที่พี่สังเกตชีวิตพี่นะ เราไม่เคยเจอเหตุการณ์ไม่ดี เราไม่เคยเจอคนไม่ดี เราจะเจอแต่คนที่น่ารัก เราจะเจอแต่คนที่ปฏิบัติกับเราดีๆ ใครที่บอกว่าขึ้นแท็กซี่เจอแท็กซี่ไม่น่ารัก เราไม่เคยเจอแท็กซี่ไม่น่ารัก เราเจอแต่แท็กซี่น่ารัก แล้วทุกคนจะจะเอ็นดูเรา เรา ไม่เคยเจอสัตว์ อืมแล้วก็ เมื่อถึงคราววิบาก หรือว่าเมื่อถึงคราวที่เรากำลังจะตกอ่ะ ก็จะมีคนมาเกื้อหนุนเราตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่คนพบแล้วก็สิ่งที่เห็น แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่าเงินในกระเป๋าจะหมดแล้วอะเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเองของมันโดยอัตโนมัติ เธอนึกออกไหมเหมือนที่บอกว่าพลังงาน ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือเหมือนที่พูดอะว่าพลังงานเดียวกันมันดึงดูดพลังงานเดียวกัน สิ่งที่เหมือนกันมันดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน เมื่อเราฝึกตัวเองฝึกพลังงานตัวเองให้เป็นพลังงานความเมตตาเป็นพลังงานความรักเป็นพลังงานความโชคดีคนแวดล้อมเธอจะกลายเป็นคนที่ มีเมตตา มีความรักและมีความโชคดี คนที่เป็น negative energy อ่ะจะค่อยๆถูกดีดออก ธรรมะจะจัดสรรให้เขาดีดออกเป็นอัตโนมัติ ทีนี้เราจะฝึกยังไง พูดพูดอะพูดง่าย แต่ถ้าเกิดว่าเราจะฝึกยังไง สิ่งที่พี่ ทำเอาสิ่งที่พี่ทำแล้วกันเนาะ สิ่งที่พี่ทำคือ ฝึกแผ่เมตตาทุกวัน ฝึกแผ่เมตตาทุกวัน พอเราฝึกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราจะจิตเราจะอ่อนเอง จิตเราจะอ่อนเอง จิตจากความโทสะโมหะ เราจะอ่อนเอง จิตใจที่ร้อนรุ่มจะอ่อนเอง ยิ่งเราโกรธใครมากๆ เรายิ่งควรต้องแผ่เมตตาให้เขามากๆ แล้วหัดลืมความโกรธลืมความเกลียดให้เร็ว ลืมให้เร็วๆ เพราะมันมีคำพูดหนึ่งที่ที่บอก ที่เป็นคำพูดของแม่ชีสันสนีที่พี่อ่านตอนนั้น รู้สึกว่าตอนนั้นโกรธใครสักคนนี้แหละมากๆ แล้วพอไปอ่านเนี่ย ประโยคนั้นทำให้หายโกรธเลย ก็คือคำว่า อืม ไม่มีใครมีค่ามากพอสำหรับการเกลียดชัง เพราะว่าเวลาที่เราเกลียดชังใครสักคนใจเรามันร้อนรุ่ม ใจเรามันเหมือนสุมไฟ ใจเรามันแบบทุกข์ทนทุรนทุราย แล้วใครจะมีค่ามากพอสำหรับเราที่จะทำร้ายตัวเอง ให้อยู่ในกองไฟสุมไฟตัวเองให้ตลอดเวลาขนาดนั้น ไม่มีใครมีค่าพอขนาดนั้น เพราะฉะนั้นพอพี่ฟังประโยคนั้นแล้วพี่ตัดความโกรธได้เลยว่าเออทำไมฉันต้องมานั่งโกรธเกลียดใครวะ เพราะว่า คนที่ร้อนรุ่มคือเรานึกออกไหม และอีกอันนึงที่พี่ทำเป็นประจำก็คือว่าเวลาที่เรานั่งสมาธิอะ ตอนที่ยิ่งเป็นสมาธิของที่หมอฟ้าเป็นไกด์นะที่พี่ที่พี่แจกอยู่ใน ไลน์ แอดพี่นะคะทักไปขอไกด์สมาธิของพี่ได้นะคะ ไกด์สมาธิที่พี่รวมไกด์ของหมอฟ้าเอามารวมกันให้มันเป็นต่อประมาณสักห้าสิบนาทีนะคะในการนั่งสมาธิ ในนั้นจะมีการกระบวนการ รวบรวมพลังความรักเข้ามาให้หัวใจตัวเอง และส่งพลังงานความรักออกไปนอกโลก ถ้าเราคิดภาพกระแสของที่เราพลังงานที่อยู่รายล้อมเราอากาศเรามองไม่เห็นมันใช่ไหมเรามองว่ามันคืออากาศมันเรามองว่าเป็นสรรพสิ่งเป็นวัตถุแต่เธอเธอรู้ไหมว่าช่องว่างระหว่างเรากับวัตถุต่างๆที่เป็นอากาศมันคือพลังงานทั้งหมดเลยไฟฟ้าน้ำ อะไรคลื่นเสียงเพลงอะไรต่างๆมันคือพลังงานทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาที่เราส่งพลังงานความรักออกไปเธอนึกดูนะเธอนึกนึกภาพแค่นี้นะเธอโยนพลังงานความรักออกไปให้โลกอะโยนออกไปโยนออกไปโยนออกไปเมื่อเธอรู้สึกเป็นที่รักเธอโยนพลังงานความรักนั้นออกไปเมื่อเธอรู้สึกถึงความเมตตาในใจเธอเธอโยนพลังงานนั้นออกไป มันคือเธอส่งพลังงานเหล่านั้นไปให้กับโลกผู้คนที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการความรักความเมตตาเขาก็ได้รับ เขาก็ได้รับหรือผู้คนที่มีพลังงานความรักความเมตตาเขาก็ได้รับเช่นเดียวกันถ้าเธอมีพลังงานนั้นใครที่ส่งพลังงานนั้นกลับมาให้เธอเธอก็ได้รับ เธอก็ได้รับ มันจะผ่านมา พลังงานนั้นมันจะถูกผ่านมาจากตามวัตถุต่างๆเป็นเงินเป็นความโชคดีเป็นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือพลังงานความรักและความเมตตา ถึงแล้วถ้าเธอฝึกมันบ่อยๆเธอนึกดูว่าชีวิตเธอมันจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา พี่กล้าการันตีอย่างนั้นเพราะว่า สิ่งที่ทำให้พี่สามารถฝึกพลังงานความรักความเมตตาได้ก็คือพี่สวดบทคาถาจักรพรรดินะคะสวดบทคาถาจักรพรรดิด้วย จิตพี่จะเป็นประมาณนี้ เราสวดบทคาถาจักรพรรดิไม่ได้เพื่อตัวเองแต่เพื่อสรรพสัตว์ ที่ เวลาที่เราฟังเนาะเขาบอกว่าสัตว์ทั้งหลายบางทีเขาตายก่อนกำหนดหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเป็นทุกข์เราคิดภาพสิว่าถ้าเราเป็นทุกข์ตอนที่เราตายแล้วเราเป็นทุกข์ แล้วไม่มีใครช่วยเราเลยอะเราเราจะทำยังไงพี่ก็เลยตั้งใจสวดคาถาจักรพรรดิเพื่อที่จะแผ่เมตตาเอาพลังของหลวงปู่ดูอะแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์ ให้คนที่ตกทุกข์อะเขาพ้นจากความทุกข์ คิดอย่างนั้นเลยขอแค่เขาพ้นจากความทุกข์เราก็ดีใจ เหมือนกันกับตอนที่พี่ไปขึ้นถ้ำนาคา หลายคนขึ้นไปเพื่อไปขอพร แต่ความรู้สึกของพี่คือถ้ำนาคาท่าน ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะอันนี้เป็นนิยายที่เขาเล่ามาก็คือท่านถูกสาปคิดดูว่าการที่เราถูกสาปแล้วเรากลายเป็นหินเราจะรู้สึกยังไง เวลาตอนทุกครั้งที่พี่ขึ้นไปแล้วก็พี่เจอหินทุกก้อนที่เป็นรูปองค์ปู่ หรือว่าองค์พญานาคค่ะสิ่งที่พี่ทำคือพี่ตั้งจิตอธิษฐานและพี่บอกว่าขอให้บุญที่หนูทำถึงท่านและให้ท่านหลุดจากคำสาป ไม่มีสิ่งใดพี่พี่มีความเชื่อแบบนี้ว่า เมื่อเรารักและเมตตาต่อผู้คนเขาจะเอ็นดูเรา เขาจะเอ็นดูเราเมื่อเขาเอ็นดูเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตกถึงภาวะยากลำบากเขาจะดูแลเราเหมือนผู้ใหญ่ดูแลเด็กเหมือนพ่อแม่ดูแลลูกเหมือนคุณตาคุณยายดูแลหลาน พี่เชื่อแบบนั้น เหมือนกันน่ะ อพอเราฝึกแบบนั้นแล้วเราฝึกใจเราให้มันมีใจที่เมตตา เหมือนกันกับการที่พี่มาทำคลิปถามว่า อ๋อฉันทำคลิปเพื่อให้ได้รายได้จากช่อง จริงๆจะบอกว่ามันไม่ใช่รายได้เยอะเลยนะทุกคน มันแค่สำหรับค่าน้ำค่าไฟแค่นั้นเองแต่สิ่งที่พี่ได้อะ คือ ข้อความทุกข้อความที่ส่งมา มันทำให้ชื่นหัวใจ โดยเฉพาะอย่างใน TikTok นะ ทุกข้อความที่ส่งกลับมา มันจะเป็นเหมือนแบบ หนูกำลังแย่เลย หนูกำลังแย่เลย ตั้งแต่วันที่หนูอกหัก หนูกลับมาไม่เป็นเลย แต่พอหนูได้เจอดูดูคลิปพี่มาเป็นแบบเป็นเดือนอะหนูฟื้นขึ้นมาเลย หรือใน YouTube ก็แล้วแต่ หรือว่าทักไปหาพี่ในที่ไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่า ดูคลิปพี่แล้วรู้สึกดีขึ้นมาเยอะ ดูคลิปพี่แล้วมันทำให้ชีวิตดีขึ้นนะ เราก็รู้สึกว่า เออ เราได้ช่วยผู้คนนะนึกออกไหมเราเราเรารู้สึกว่าการเกิดมาชาติหนึ่งมันต้องเป็นประโยชน์ ทั้งกับตัวเองและกับคนอื่น ไม่งั้นมันเสียชาติเกิดมากเลยทุกคน ถึงได้บอกว่า ลองคิดภาพว่าถ้าเรามีพลังงานความรักความเมตตาแบบนี้ ส่งไปให้กับโลกเยอะๆ โลกของเรามันจะน่าอยู่มากเลยนะทุกคน และสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนคือใจเรามันจะเบา มันจะไม่เอาอะไรกับใครเลย มันจะ มันจะไม่ค่อยจะเอาเรื่อง มันจะไม่ค่อยจะสร้างเรื่อง มันก็ไม่ค่อยจะเป็นเรื่อง ถามว่ามีโกรธมีอะไรไหม มันมีอยู่แล้ว เพราะว่าเราเป็นมนุษย์ทั่วไปเนอะปะ แต่ความโกรธนั้นมัน มันจะ มันจะไปไวและมาไว มันจะไปไวและมาไว เพราะฉะนั้นถึงอยากชวนทุกคนมา เรามาสร้างพลังความรักความเมตตา ความกรุณา เป็นความโชคดีให้กับผู้คนกัน เพราะสิ่งนั้นน่ะ มันมีผลกลับมาในชีวิตเราแน่นอน เราจะกลายเป็นคนที่ได้รับความเมตตากรุณา เราจะกลายเป็นคนที่ได้รับความรัก เราจะกลายเป็นคนที่ได้รับความโชคดีจากโลก ตราบเท่าที่เรายังส่งกระแสนั้นให้กับผู้คน ให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนนะจ๊ะ